ตำรวจอิสราเอลกำลังเร่งดำเนินการสอบสวนเหตุรถโดยสารอย่างน้อย สาม คันระเบิดทางตอนใต้ของเทลอาวีฟในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา ซึ่งตำรวจอิสราเอลแถลงว่าอยู่ระหว่างระดมกำลังตรวจสอบและเก็บหาหลักฐานในที่เกิดเหตุ รวมทั้งการรวบรวมข้อมูลเพื่อระบุตัวผู้ต้องสงสัยที่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดว่ามีกี่คน โดยทางตำรวจสันนิษฐานว่าเหตุระเบิดครั้งนี้เป็นการก่อการร้าย อย่างไรก็ตามไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตจากเหตุดังกล่าว เนื่องจากรถบัสที่ระเบิดเป็นรถบัสที่จอดอยู่ในสถานี และไม่มีผู้โดยสารอยู่ด้านใน แต่ทางตำรวจขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงพื้นที่เกิดเหตุ และแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีหากพบวัตถุต้องสงสัย ส่วนกระทรวงคมนาคมของอิสราเอล สั่งให้เจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบรถบัสทุกคัน และรถไฟทุกขบวนในทันที เพื่อความปลอดภัย ซึ่งการตรวจสอบความปลอดภัยเสร็จสิ้นลงแล้ว และไม่พบวัตถุต้องสงสัยใดๆเพิ่มเติม